里，等一下我们看看到底会发生些什么。
การที่จะไปโพสต์คลิปหรือไปถ่ายวิดีโอนะครับแล้วปรากฏข้อความใดๆจริงๆแล้วก็ก็ต้องดูว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย ฐานใดหรือไม่นะครับแต่เบื้องต้นในส่วนนี้เรายังมองว่า อาจจะเป็นการกระทำที่ยังไม่เหมาะสมนะครับ
ตามบนหน้าข่าวว่าทั้งเรื่องของการที่แบบมาบอกว่าแบบเออเมืองไทยเป็นแหล่งของพวกจีนเทาขายอวัยวะอะไรเงี้ยคนจีนมาแล้วจะโดนลักพาตัวไปต่างๆนานา นะครับมันมีผล impact กับกลุ่มที่อาจจะแบบเขาเรียกว่าเป็นคนจีนเมืองรองหรือคนจีนที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลดีนะครับที่บางทีอาจจะแบบอยู่ในกลุ่มของคนที่ส่งต่อแต่ข้อมูลอย่างเงี้ย นะครับมันมีแน่นอนนะครับ
今天我就以身犯险一下啊！我跟你说，女孩子一个人在那边会怎么样？
นี่คือคลิปที่หวางจือยู อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวจีน ไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียของจีน ที่มีผู้ติดตามหลายล้านคน เธอไลฟ์ว่าเธอเอาตัวเองมาลองเสี่ยงดูเพื่อบอกกับผู้หญิงทุกคนว่าถ้ามาที่นี่จะเกิดอะไรขึ้น
一旦拉走的话，女孩子根本就没有反应的时间。所以说，我觉得这。
เธอเดินไปทางซอยนานา กล้องซูมหน้าชาวต่างชาติที่เหลือบมองเธอ พร้อมกับพูดว่าเดินในซอยนี้อย่างอกสั่นขวัญแขวน
我等会儿就站在这里，等一下我们看看到底会发生些什么。
นั่นอาจเป็นเพราะเธอแต่งกายว่าบวิว และสิ่งที่เธอย้ำเสมอว่าเมื่อนักท่องเที่ยวมาที่นี่โดยเฉพาะผู้หญิง ถือว่าเป็นเรื่องอันตราย และยังทิ้งท้ายว่าคนที่มาเดินถนนเส้นนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คนดี เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็พบว่ามียอดแชร์ในแอปพลิเคชันมากกว่าหมื่นครั้ง มียอดแชร์ใน WeChat วิดีโอมากกว่า สี่พัน ครั้ง และน่าจะมีคนจีนเห็นคลิปนี้แล้วเกิน สอง ล้านครั้ง คลิปนี้จึงเป็นที่มาที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เชิญตัวเธอมาสอบปากคำ
เราก็ได้ทำการตรวจสอบจนพบว่าผู้หญิงคนดังกล่าวคือ ชื่อว่านางหวังหวังจือหยูนะครับซึ่งซึ่งมีสัญชาติจีน นะครับแล้วก็เดินทางเข้ามาในประเทศไทย เบื้องต้นตรวจสอบพบว่าใช้วีซ่าของเป็นวีซ่าไทยแลนด์ Elite Card นะครับหรือหรือ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าเป็นสมาชิกของ Elite Card นะครับ คือเบื้องต้นที่เราตรวจสอบนะครับก็มีสองส่วนส่วนที่เขาไปโพสต์คลิปนะครับซึ่งซึ่งกรณีนี้ก็ต้องต้องทำความเข้าใจว่าการที่จะไปโพสต์คลิปหรือไปถ่าย วิดีโอนะครับแล้วปรากฏข้อความใดๆจริงๆแล้วก็ก็ต้องดูว่าเป็นความผิดตามกฎหมาย ฐานใดหรือไม่นะครับแต่เบื้องต้นในส่วนนี้เรายังมองว่า อาจจะเป็นการกระทำที่ยังไม่เหมาะสมนะครับแต่พอหลังจากที่เราตรวจสอบพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้ เราก็ไปพบว่า แล้วก็เชื่อได้ว่านะครับจากพยานหลักฐานที่เราตรวจ ตรวจสอบพบไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เขาโพสต์เองนะครับในแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเป็น TikTok Instagram หรือใน Facebook ก็เชื่อว่าเขาน่าจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับโดยโดยผิดกฎหมายนะครับเขาก็รับเพราะคลิปเนี่ยชัด
ผู้กำกับการสืบสวนกองบังคับการสืบสวนสตมบอกกับเราว่า
คลิปเนี่ยไม่ได้เป็นความผิด คลิปคลิปเนี่ยไม่
หวางจือยูยังให้การภาคเศษแม้จะยอมรับว่าเป็นคนทำคลิปจริงแต่ไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศไทยเพียงแต่ต้องการประชาสัมพันธ์ให้ชาวต่างชาติรู้ว่าสถานที่ใดที่ผู้หญิงไปคนเดียวควรจะระวังตัว จากการตรวจสอบพฤติกรรมของเธอพบว่ามีการไลฟ์สดขายสินค้าออนไลน์ซึ่งเข้าข่ายการทำงานของคนต่างด้าวโดยไม่ได้รับอนุญาตถือว่าเป็นความผิดตามพรก.การบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว โดยพนักงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสตม.พบความผิดจึงได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเธอว่าเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตความผิดนี้ถึงกับขั้นต้องเพิกถอนใบอนุญาตเข้าประเทศหรือไม่อยู่ระหว่างการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรม
การทำงานในประเทศไทยสำหรับคนต่างด้าวเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตตามกฎหมายนะครับเบื้องต้นเนี่ยที่เราพบแล้วก็ตรวจสอบเราก็เลยเชิญเข้ามานะครับแล้วก็ มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปว่าเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับซึ่งเป็นความผิดนะฮะเป็นความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดตามพรบคนเข้าเมืองนะครับมาตราสามสิบเจ็ดอนุหนึ่งซึ่งห้ามคนต่างด้าวประกอบอาชีพ ครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบสวนเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็ยังก็ให้การให้การปฏิเสธนะครับซึ่งขณะนี้เราก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะ ทำสำนวนแล้วมีความเห็นต่อไป
สอดคล้องกับข้อมูลจากแอดมินเพจลุยจีนที่เปิดเผยกับตัวจริงสนามข่าวว่าการไลฟ์ด้วยการทำคอนเทนต์ของหวางจือยูอินฟลูเอนเซอร์ชาวจีนคนนี้เพื่อสร้างยอดวิวยอดแชร์และยอด engagement โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบของประเทศไทย
อย่างตัวเนื้อหาที่เห็นนั่นแหละครับก็หลายๆมุมที่เขานำเสนอเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเกินจริงนะครับแล้วก็เหมือนสร้างความหวาดกลัวอะไรเนี่ยแต่เข้าใจนะด้วยด้วยตัววัตถุประสงค์อะไรเนี่ยเขาทำเพื่อที่จะแบบว่าเหมือน สร้างยอด engage ในตัวไอ้ TikTok อะไรของเขาอะนะครับ
อืม
ซึ่งวิธีลักษณะที่ทำอย่างเงี้ยมันก็ เขาเรียกว่าอะไรดีคุณแนทก็ดาว TikTok อ่ะก็ใช้วิธีนี้ค่อนข้างเยอะในการที่จะแบบทำคอนเทนต์เหมือนกับว่าบางทีให้คนที่แบบอาจจะยังไม่เคยเห็นคอนเทนต์ของเขาได้มาเห็นคอนเทนต์เขาหรืออะไรเงี้ย
อืม อ
แล้วก็ไอ้พวกคอนืเทนต์ลักษณะเนี้ยมันมีเขาเรียกว่ามันมี
ม
power ในการส่งต่อที่มากกว่าคอนเทนต์ที่บางทีอาจจะเป็นแบบคอนเทนต์ในเชิงดีที่มันอาจจะแบบดูน่าเบื่ออย่างเงี้ยนะครับ
แอดมินเพจลุยจีนยังบอกด้วยว่าการไลฟ์ดิสเครดิตของสาวชาวจีนคนนี้มีผลกระทบต่อคนจีนเป็นอย่างมากเพราะชาวจีนส่วนใหญ่ที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศ ต่างเป็นกลุ่มคนวัยกลางคน เป็นคนวัยทำงาน และส่วนใหญ่ไม่เคยออกนอกประเทศ ดังนั้นเมื่อพวกเขารับทราบข้อมูลด้านลบนี้ย่อมมีผลต่อความน่าเชื่อถือไม่น้อย
อย่างก่อนโควิดเนี่ยคนจีนเราเขาเข้ามาเมืองไทยตอนนั้นแบบสถิติสูงสุดก็ต่อปีประมาณสิบล้านคนใช่ไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
อ่าก่อนโควิดอ่ะคนเข้ามาไทยอ่ะประมาณปีปีละสิบล้านคนนะครับ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าคนจีนอ่ะเกินครึ่งประเทศยังไม่เคยออกนอกประเทศ
อืม
อ่าก็ต้องต้องมองจากมุมก่อนว่าคนจีนเกินครึ่งเนี่ยยังไม่เคยแบบเหมือนกับไปเที่ยวต่างประเทศหรือออกนอกประเทศนะครับ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยมันจะมีกลุ่มที่คนจีนจำนวนหนึ่งนะครับเหมือนทุกๆรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีคนจีนใหม่ๆที่แบบว่าเออเข้าสู่ช่วงวัยทำงานอ่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยการที่มันมีคอนเทนต์ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับในเชิง
อืม
discredit หรือว่าในพูดเชิงเสียหายๆต่างๆของเกี่ยวกับเมืองไทยนะครับ
อือฮึ
เออที่ที่อาจจะติดตามบนหน้าข่าวว่าทั้งเรื่องของการที่แบบมาบอกว่าแบบเออเมืองไทยเป็นแหล่งของพวกจีนเทาขายอวัยวะอะไรเงี้ยคนจีนมาแล้วจะโดนลักพาตัวไปต่างๆนานานะครับมันมีผล
อือฮึ
impact กับกลุ่มที่อาจจะแบบเขาเรียกว่าเป็นคนจีนเมืองรองหรือคนจีนที่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลดีนะครับที่บางทีอาจจะแบบอยู่ในกลุ่มของคนที่ส่งต่อแต่ข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับมันมีแน่นอนนะครับ
อื ม อืม
เออรวมถึงช่วงที่เอ่อถ้าปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมาที่มันจะมีข่าวเสียหายของเมืองไทยเกี่ยวกับว่าเอ่อที่ที่ที่เคยมีจิตแพทย์ชาวจีนท่านหนึ่งมา
อือ
discredit แบบว่าอัดคลิปยาวเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ยบอกว่าเมืองไทยไม่ปลอดภัยอย่างนั้นอย่างนี้เป็นฐานทัพของอเมริกาเอ่อมีพวกอะไรนะพวกอินฟลูเอนเซอร์ในไทยอะไรเงี้ยคนจีนในไทยที่ชวนมาท่องเที่ยวไทยจริงๆอ่ะเป็นการหลอกคนจีนมาเพื่อที่จะมาขายหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ตัวนี้พอคลิปลักษณะนี้ออกไปอ่ะมันมีผลแน่นอนโดยเฉพาะอย่างพวกเอ่อกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆที่บางทีในกรุ๊ปอ่ะมีพวกกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
นะครับคือบางทีผู้สูงอายุหรือบางทีอะไรเขาก็จะบอกลูกหลานว่าเอออย่ามาเลยมันไม่ปลอดภัยเท่าที่ข่าวที่ฟังมาอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้แต่บางทีคนที่มาเที่ยวอ่ะคุณแนทเขาก็อาจจะไม่กล้าที่จะแบบโพสต์รูปว่าแบบเออมาเที่ยวอยู่เพราะบางทีเดี๋ยวก็จะโดนคนรอบข้างมองว่าอ่าไปเมืองไทยไม่ปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยทำไมแบบไม่เชื่อฟังคำเตือนหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืม อือฮึ
แอดมินเพจลุยจีนยังบอกอีกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่มีอินฟลูเอนเซอร์ไลฟ์ดิสเครดิตประเทศไทย และเชื่อว่าในอนาคตจะยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นเพราะภาครัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้ป้องกันปัญหานี้ เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแต่ละครั้งก็แค่โพสต์ขอโทษแบบไม่จริงใจ แล้วก็ผ่านไป แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือภาพลักษณ์ที่เสียหายของบ้านเมืองเรา